พี่น้อง สวัสดีค่ะ จะมา พาทำปุ๋ยอินทรีย์ก็คือว่า เราไม่ต้องไปหมักแล้ว เอาเศษอาหารที่เราจะทิ้งอ่ะ เราไม่ต้องทิ้ง เอามาใส่ต้นมะม่วงเลย นี่นะคะ เพราะว่า ถ้าเราเทไปเลย เดี๋ยวแมงวันมาเราก็ต้อง ทำอย่างนี้เนาะ เพื่อ อันนี้หน่อยนึงแล้วก็เอาดินกบเข้าไป ก็จะได้ปุ๋ยอย่างดีเลยจ้า นี่นะคะ ที่เราขุดนี่เพราะว่า เอาเศษอาหารลงไป มันจะได้แมงวันไม่ได้มาตอม เศษอาหารนี้ เทใส่เลยค่ะ นี่นะคะ ก็คือพอเราเทเสร็จแล้วก็กบ ค่อยกันนึกว่าค่อยลืมรูดซิป กบเข้าไปแล้วแมงวันก็ไม่มาตอมนะคะ แล้วก็จะเป็นปุ๋ย ให้กับต้นมะม่วงเรา นี่ ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ แมงวันก็จะไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือใส่ต้นมะม่วงเนาะ นี่ก็คือ อันนี้ก็คือเกษตรอินทรีย์เกษตรอินทรีย์แบบว่าเราไม่ต้อง ไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรที่ เป็นสารเคมีเนาะ <laughs> ขุดนี่นิดเดียวเอง <laughs> ขุดนิดเดียวเอง ก็ เนี่ยจ้าที่เรา อันนี้ ทำใส่ปุ๋ย โอ้ นี่ต้นพริก ต้นพริก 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 โอ้เป็น creator นี่ ขยัน ตั้งแต่เป็น creator นี่ขยันแต่ก็ได้ผลนะคะ เนี่ย หน้าสวยหลังสวน ต้นพริกกำลังงาม ต้นพริกกำลังงาม ไปดูต้นพริกน้อย นี่กำลังงามเลยค่ะกำลังงาม อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะ โอเคจ้า เดี๋ยวพาไปดู อะไรอีก อันนี้ก็จะเป็น ทางนี้เขาเรียกว่าใบหัวเสือก็คือ ใบ ลูกยอเนาะลูกยอเอาไว้ใส่ห่อนึ่งหรือว่าห่อหมกนะคะ อันนี้ไว้ใส่ห่อหมก อันนี้ก็คือไว้ใส่ต้มยำทำแกงอะไรได้ทุกอย่างเลย อันนี้ก็คือ ต้นมะกรูดใบมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพามาดู มาชมนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆจ๋าทำไปเลยนะคะ อันนี้เราก็คิดว่าเนื้อหาเนาะ เนื้อหาที่ดีก็คือเกษตรอินทรีย์ แล้วก็เอาอาหาร เอาเศษอาหารเนี่ยไปใส่เป็นปุ๋ยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย